เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ ท่ามกลางค่ำคืนเดือนมืดในหมู่บ้านเล็กๆ ชายป่าทางภาคอีสาน บ้านสวนคำแสน เป็นชื่อที่คนในละแวกนั้นคุ้นเคย บ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังใหญ่ ที่เคยรุ่งเรืองเมื่อ 20 ปีก่อน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังตะวันตกดิน กลับไปเถอะหลานเอ้ย บ้านสวนคำแสนนั่น เขาว่ามันมีของ เสียงยายสา เตือนหลานสาวที่เพิ่งย้ายมาจากเมืองกรุง มะลิ เด็กสาววัย 17 ปี ที่ต้องมาอาศัยอยู่กับยายที่หมู่บ้านแห่งนี้ หลังจากแม่เสียชีวิต เธอไม่เชื่อเรื่องผี แต่ลึกๆก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติในหมู่บ้านนี้ โดยเฉพาะตอนที่เธอเดินผ่านบ้านสวนคำแสนในคืนแรก เสียงบางอย่างเหมือน ฮึฮึฮึดังแว่วออกมาจากในเงามืดของบ้านร้าง เธอหันขวับไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากต้นกล้วยริมรั้วที่ไหวตามลม คืนต่อมา มะลิฝันประหลาด เธอเห็นผู้หญิงแก่หน้าตาซีดเผือด ผมยาวรุงรัง กำลังนั่งอยู่กลางห้องที่เต็มไปด้วยผ้าแดงและหัวสัตว์ผูกติดกันเป็นพวง ในมือของผู้หญิงแก่ ถือกล่องไม้เก่า เปิดฝาออกมา ข้างในคือหัวโขนสีแดงเลือด ที่มีดวงตาขยับได้เอง ต่อไปนี้ เจ้าเป็นเจ้าของมันแล้ว มะลิ เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา หายใจหอบเหนื่อย ใต้เตียงมีบางอย่างเคลื่อนไหว มะลิตัดสินใจกลับไปที่บ้านร้างในวันรุ่งขึ้น เธอเจอกล่องไม้อยู่จริงๆใต้ถุนบ้าน และเมื่อเธอเปิดมันออก เสียงลมหวีดดังขึ้นทันที ฟ้าผ่าเปรี้ยง ในกล่องมีหัวโขนสีแดงเลือด แบบเดียวกันในฝัน และตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนหลังเที่ยงคืน เธอเริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากใต้ถุนบ้าน หลังจากมะลิเปิดกล่องไม้และพบหัวโขนแดงเลือด เธอก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ทั้งร่างกายและจิตใจ คืนนั้นเธอฝันอีกครั้ง ในฝันเธอลอยอยู่กลางอากาศ หัวเธอหลุดออกจากร่าง เส้นไส้ย้อยยานเหมือนมีชีวิต ข้างล่างมีหมูตัวหนึ่งถูกมัดไว้ มันดิ้น แต่เธอกลับรู้สึกหิว หิว หิวจนทนไม่ไหว กินมันซะ เจ้าหิวใช่ไหม เสียงยายแก่กระซิบข้างหู ถ้าตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เปียกเชื่อ หอบหายใจแรง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ฝัน มันคือคราบเลือดที่เปรอะเปื้อนตรงปลายเตียง พร้อมกลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่โชยเข้าจมูกในห้องของเธอ
รุ่งเช้า ยายสาสังเกตเห็นว่าไก่ในเล้าหายไปสองตัว อีกตัวหนึ่งนอนตาย ตับไตหายหมด รอยแทะเละเทะเหมือนสัตว์ป่า แต่ไม่มีรอยเท้า โอ้ย มันมาแล้วจริงๆ บ่มีไผเชื่อข้อยเลย ไอ้ของนั่นมันกลับมาอีกแล้ว ยายสาทำพิธีเงียบๆ เอาน้ำมนต์มาพรมรอบบ้าน แล้วเรียกเพื่อนเก่า หมอคง หมอผีประจำหมู่บ้าน คืนนั้นมะลิรู้สึกกระสับกระส่าย พอเธอหลับไป ภาพในหัวเธอกลับมาอีกครั้ง เธอเห็นตัวเองลอยอยู่เหนือหมู่บ้าน มีไส้ย้อยจากลำคอลอยผ่านหลังคาไม้ ผ่านไร่อ้อย ผ่านแม่น้ำ และหยุดอยู่หน้าบ้านสวนคำแสน ที่นั่นมีเงาดำอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ เป็นหญิงชราผอมแห้ง นุ่งผ้าซิ่น ผมขาวเกล้าหัวสูง ไม่มีลูกตา มีแต่โพรงดำลึกที่จ้องมาที่มะลิ เจ้าเลือดใหม่ มารับช่วงต่อแทนข้าเถอะ ก่อนพระจะมาถึง เวลา 03 นาฬิกา 14 นาที เสียงหวีดลมพัดดังขึ้นอีกครั้ง ยายสาตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกถึงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนหลังคา ไก่ร้องลั่น หมาเห่าหอน ยายรีบหยิบมีดหมอแหนบอก แล้วร่ายคาถาเก่า นะโมพุทธายะ อิติสุขโต พัว เสียงอะไรบางอย่างตกลงมาตรงหน้าบ้าน ยายเปิดประตูออกไปช้าๆ ในความมืด เธอเห็นรอยคราบเลือดและเศษไส้ที่ขาดคาอยู่ตรงขื่อบ้าน แต่ไม่เห็นใคร รุ่งเช้า หมอคงเดินทางมาถึง ชายชราผิวคล้ำ สักยันต์เต็มตัว ใส่แว่นดำ เขาพึมพำทันทีที่เดินเข้ามายังบริเวณบ้านสวนคำแสน เลือดมันตื่นแล้ว วิญญาณเก่าไม่ยอมปล่อยง่ายๆหรอก เด็กคนนั้นมันกำลังจะกลายเป็นกระสือเต็มตัวแล้ว แดดสายส่องลอดผ่านช่องไม้ของบ้านสวนคำแสน หมอคงนั่งขัดสมาธิอยู่กลางบ้าน พรมผงขมิ้นรอบตัวมะลิเป็นวงกลม พร้อมวางมีดหมอและน้ำมนต์ไว้ทุกทิศ มะลินั่งนิ่ง แต่ใบหน้าซีดเผือก ราวกับไม่ได้หลับทั้งคืน หมอคงถามเสียงต่ำ เมื่อคืน เจ้าฝันเห็นอะไร มะลิเงียบ ก่อนจะค่อยๆเอ่ยออกมา หนูเห็นหัวตัวเองลอยอยู่กลางทุ่ง เห็นผู้หญิงแก่ ไม่มีลูกตา หมอคงพยักหน้า นั่นแหละ ตัวการของเรื่องทั้งหมด มันคือแม่นางพรายคำแสน กระสือดั้งเดิมของหมู่บ้านนี้ มันเลี้ยงวิชาอยู่ที่นี่มากว่า100 ปี ค่ำวันนั้น หมอคงเริ่มเตรียมพิธีปิดดวงกินเลือด เขาปักตะปูตอกยันรอบบ้าน วางกระถางธูปสี่ทิศ และผูกสายสิญจน์เชื่อมทุกมุม ขณะที่ยายสาเตรียมใบหนาด ใบมะขาม และเปลือกกระถินไว้ใช้ตบผี แต่ก่อนที่พิธีจะเริ่ม ลมก็พัดแรงขึ้น เสียงฝนสัดใส่หลังคา หมาเห่าพร้อมกันรอบหมู่บ้าน เหมือนรู้ว่ามีบางอย่างกำลังมา เวลา 23:47 นาที เสียงหวีดเสียงแหลมดังมาจากทุ่งอ้อย หมอคงลุกขึ้น ยกมีดหมอขึ้นเหนือหัว มันมาแล้ว จากความมืด เห็นดวงไฟสองดวงลอยมา ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จนเห็นเป็นหัวผู้หญิงผมยาว เลือดไหลย้อยจากปาก ไส้ยาวหลากตามลม ผีกระสือ มันพุ่งเข้าใส่ประตูบ้านสวนคำแสน แต่สายสิญจน์ขึงตึงเหมือนกำแพงแสง ขวางมันไว้ จนมันแผดเสียงกรีดร้อง กรีด หมอคงร่ายคาถา นะมะพะทะ พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด เขาขว้างน้ำมนต์ใส่กระสือ เสียงมันเหมือนน้ำร้อนลวกเนื้อ ไส้มันดิ้นพล่านก่อนจะถอยหนี แต่มะลิกลับร้องด้วยเสียงแปลกไป อย่าทำร้ายแม่ข้า เสียงนั้นไม่ใช่ของเธอเอง ดวงตาแดงก่ำ ร่างสั่นเหมือนกำลังถูกบางอย่างเข้าสิง หมอคงเบิกตากว้าง แย่แล้ว มันผูกวิญญาณกับเหล็กนี่แล้ว เขาต้องเลือกว่าจะทำพิธีไล่วิญญาณเดี๋ยวนี้ เพื่อปกป้องหมู่บ้าน หรือจะหาทางตัดสายสัมพันธ์โดยไม่ฆ่ามะลิ และทันใดนั้น ฟ้าผ่าเปรี้ยง สายสิญจน์ขาดตรงมุมบ้านหนึ่ง เงาดำของกระสือพุ่งเข้ามาในบ้าน ตรงไปหามะลิ กระสือพุ่งเข้ามาในบ้านด้วยความเร็ว หมอคงฟาดมีดหมอใส่กลางอากาศ เสียงแหลมกรีดดังสะท้อนจนแก้วหูสั่น แต่แทนที่มันจะหนี มันกลับหยุดลอยตรงหน้ามะลิ มะลิเริ่มร้องไห้ แต่เป็นเสียงหัวเราะปนสะอื้น แม่ แม่มาหาลูกแล้ว คำว่าแม่ทำให้หมอคงและยายสาชะงัก กระสือเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลปนเลือด ลูกของข้า เจ้าเกิดจากสายเลือดข้า ความจริงที่ถูกปิดบัง ยายสาสะอึกน้ำตาคลอ มะลิ หลานเอ้ย ยายปิดเจ้ามานานแล้ว แม่ของเจ้าคือแม่พรายคำแสน เมื่อ 20 ปีก่อน ตอนนั้นแม่เจ้าตั้งท้อง แต่ถูกไล่ล่าเพราะเป็นกระสือ ยายจึงพาเจ้าหนีมาเลี้ยงซ่อนไว้จากสายตาของมัน หมอคงกำหมัดแน่น แปลว่าสายเลือดมันยังอยู่ในตัวเด็กนี่เต็มๆ การตัดสินใจ หมอคงรู้ว่ามีเพียงวิธีเดียวที่จะหยุดวงจรนี้ คือทำพิธีตัดสายเลือด โดยใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์เผาทั้งร่างวิญญาณกระสือ และร่างที่ถูกผูกพัน ซึ่งหมายความว่ามะลิอาจไม่รอด กระสือมองหมอคงด้วยดวงตาเปื้อนน้ำตา อย่าฆ่าลูกข้า ข้าจะไป ข้าจะหายไปจากที่นี่ หมอคงลังเล แต่เสียงหมาหอนรอบหมู่บ้านดังขึ้นอีกครั้ง กลิ่นคาวเลือดเริ่มฟุ้งกระจายไปทั่ว เขารู้ ถ้าปล่อยมะลิจะกลายเป็นกระสือเต็มตัวในไม่กี่วัน พิธีสุดท้าย หมอคงตะโกนสวดคาถา เสียงดังแข่งกับเสียงลม ยายสาจุดไฟศักดิ์สิทธิ์ล้อมตัวมะลิและกระสือ กระสือแผดเสียงร้อง ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มะลิร้องไห้ตะโกน แม่ ไฟลุกโชนรอบตัวทั้งคู่ แสงสว่างวาบขึ้นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเหลือเพียงเถ้าถ่านและความเงียบงัน รุ่งเช้า หมู่บ้านกลับมาสงบ ไก่ไม่หาย หมาหยุดหอน หมอคงยืนมองฟ้า ถอนหายใจหนัก ยายสาสั่งกอดผ้าซิ่นของมะลิ น้ำตาไหลไม่หยุด บนเถ้าถ่านมีเพียงหัวโขนสีแดงเลือดที่แตกออกครึ่งหนึ่ง และในนั้นมีหยดน้ำตาสีใสติดอยู่ หมอคงเก็บมันไว้ในกล่องไม้ ของแบบนี้ไม่มีวันตายหรอกยาย มันจะรอจนกว่าเลือดใหม่จะถือกำเนิดอีกครั้ง